สวัสดีเพื่อนๆที่ผ่านทางมา ถ้าไม่อยากพลาดคลิปสนุกคลิปเกมจากช่องของเรา กดติดตามเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ณบัดนี้
ครับสวัสดีครับอยู่กับผมหนุ่มสะด้วยนะเราอยู่กันในเกม What the Fighting การต่อสู้คืออะไรคืออะไรวะ <laughs> โอเคเรามาเล่นกันดีกว่า อุ้ย นี่แน่นี่แน่โอ้ยนี่เอาถังมาเอาถังมาเอาถังมา <laughs> เอาถังมาถังมันเป็นของฉัน เอ้ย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 อย่าตามมานี่ทิ้งไปซะเลยเอาปืนหยิบปืน ยิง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 ให้หมดยิงทิ้งให้หมดเอาปืนล่วงไปไหนวะยิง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 โอ้โหปืนสู้กลวยไม่ได้ว้ายตก <laughs> โอเคแก้มือ <laughs> ดำเมี่ยมเลย นี่เนี่ย เอาแหลกแหลก ชึบ เอาปืนมายิงยิง ยิงยิงยิงอัดหน้ายิงยิงนี่นี่ นี่ปืนนิดเดียวลูกเริ่มเทิม ยิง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  ยิง นี่แน่นี่แน่กลวยจะสู้เราหรือ นี่นี่ นี่เอามาเอาถังกันนี่ จังหวะนี้ เอาถังมา ขอถังได้ไหมโอ้ย ร้องไห้เลย โดนตีไปเถอะ นี่แน่นี่แน่ เฮ้ยมันหยิบปืนมันหยิบปืนมันเล่นลิ้นอ้าย อ้าย โอ้ย นี่เนี่ยเก้าอี้เลย อึ๊บนี่ นี่มานี่นี่ เดาจังใดก็ว่าเลิศ นี่
Nope.
ถ้าอะไรเมื่อกี้อุบาทจังต่อยต่อย หยิบกล้วย ตี ตี นี่เนี่ย headshot
Nope.
เย้ ชนะแล้ว ไปด่านต่อไปดีกว่า มาแล้ว อัปเกรดพลังเรียบร้อยมา อึ๊บนี่ขว้าง เอาถังขยะมาตี เฮ้ยงั้นมีหน้าไม้ เล่นดีไหม เดี๋ยวเดี๋ยว ตีก่อนตีก่อนไอ้ไอ้ไอ้เอากล้องมา เอากล้องมาเอากล้องมาไม่ไหวกับมึงแล้วนะ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเราต้องนายต้องเจอปืน เดี๋ยวเดี๋ยวเอาปืนก่อนอ้ายล่วงเลยไม่น่าเอาปืน โอเคมาขอแก้มือ ไม่เอาแล้วปืนอะ นี่นี่ ชึบเอาหยิบอะไรหยิบยากจังวะ เฮ้ยหนีก่อนนะ เอ้ยโดนรั้วโดนรั้วเอาหลับเลย เอ้ย นี่เนี่ยเอามาเอารั้วฟาดไป นี่แย่งกระดานดำกัน <laughs> ไม่ต้อง กระดานดำเป็นของข้าแล้วนี่เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยแล้วมาดึงมือทำไมเนี่ยอ๋อ <laughs> มาดึงมือทำไม นี่เฮ้ยเฮ้ยกระดานดำต้องเป็นของข้าศึกชิงกระดานดำตีฟาดด้วยสันนี่ นี่ <laughs> เออมันเอารั้วมาวะนี่ ข้ามาให้เรากระดานดำต้องเป็นของข้าว้าย โอ้โหกระเด็น เออเฮ้ยหยิบยาก นี่ก็ได้เอ้าไม่ได้สักอันนี่เอารั้วมาเอารั้วมาโอ้รั้วพังไปละ นี่นะเจอถังเขียวหน่อย เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมุนหมุนอ้าย โอ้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 ยโอ้ยอย่าอย่า ท่าอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหดีนะถังมีประโยชน์โอ้โหมันยิงใหญ่เลยโอ้โหมันเอาหน้าไม้มาวะ นี่เนี่ยฟาดเสร็จไปหนึ่ง บังอาจยิงข้าเอ้า โอ้โหหยิบยากหยิบเย็น ไอ้ยะ เออมันหยิบปืนเอ้ยอ้าวตายก่อนอีก เสียดาย ไม่เป็นไรแก้มือ มามามา เอ้ยทุกอย่างก็เป็นของข้านี่ไงรู้จักไหมจับปลาสองมือ โอ้ยกระเด็น ขนาดมีอาวุธก็ยังกระเด็น นี่เดี๋ยวเหวี่ยงให้หมดมีอะไรเหวี่ยงทิ้งให้หมด เอ้ยโอ้ยกระดานต้องเป็นของข้าศึกชิงกระดานดำ เอ้ยเอ้ยหมุนหมุน แล้วทำไมถือท่านั้น จะฟาดเขายังไงวะนะ โอ้ยทำอะไรเนี่ย อย่ามาเกาะแกะได้ไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาช่วยกันหามเลยกันนี่ หามหามไปไปไป ย้ายบ้าน อุ้ยอุ้ยยังไม่เลิกอีก นี่แหละนี่แหละเออจะตกจะตกเลย เอ้ยอะไรวะเนี่ย กุ๊กกิ๊กกุ๊กไก่กันอยู่โอ้ นี่เนี่ยฟาดได้กล่องลังซะเลยนี่ไม่มีอะไรจะสู้ละนี่ติโดนหัวทุกตัว เออ อย่ามาแย่งข้ามันชอบแย่งไอ้พวกขี้แย่งโอ้ยอะไรวะเนี่ย แห่เลย แห่นางแมว นี่นะ ต่อยต่อย
อะไรดีอะไรดีเอาอะไรตู้ดี โอ้โหโห ได้เฉยได้แบบงงๆ โอเคด่านต่อมา อัพ skill ก่อน นี่แน่ ถุงขยะฟาดเปี้ยง เปรี้ยง ไม่มีอะไรตู้แล้วเอาถุงขยะตีหัวมัน โอ้ยโอ้ยโอ้ย ต้องใส่ต้องหาอาวุธใหม่ละ เดี๋ยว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 หาของก่อนหาของก่อนอ้าวเฮ้ยอะไรวะเนี่ยอ๋อเครื่องตัดหญ้า นี่ดูดูเอ้ยเอ้ยอันนี้ดีกว่าปืนอันนี้ดีกว่าปืนนี่ <laughs> นี่แทงยับแทงยับ นี่เนี่ยจิ้มจิ้มเข้าไป เว้ยนี่ดีกว่าปืน นี่ศึกมวยปั้มระหว่างจอห์นซีนา กับใครวะเนี่ย นึกไม่ออก ตีมันตีมัน ตีมัน โอ้ยอะไรวะเนี่ย มวยปั้มจริงๆเอ้ย เอ้ย เอ้ย เอายกได้ด้วยเอาแล้วลากมาตีเลย <laughs> ลากตบศัตรูมา ฟาดเอ้ย โอ้ย เล่นยิ่งเล่นยิ่งหัวร้อนตียากเอ้ย เอ้ยนี่เนี่ยต่อยต่อยเวียงมัด เอ้ยหลบเก้าอี้หลบเก้าอี้ก่อนเอาเพื่อนมาเป็นโล่ <laughs> โอ้ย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 นี่แน่ตีได้ราวเหล็ก <laughs> ราวกันคนดู เย้เฮ้เฮ้ อ่า ด่านนี้ตีกันกลางทะเลครับผม ตีด้วยตีด้วยอะไรวะเนี่ยยางน้ำห่วงน้ำ ตี ตี ฟาดเข้าไป ตีเนี่ยลูกบอลเอาให้หมด <laughs> ไม่ไม่ไม่ work ไม่ work อะไรดีวะอ้าวมีธนู มีธนู เก็บธนูกันเต้โอ้โหเก็บยากมาก โอ้มันยิงเรามันยิงเราโอ้โอ้โอ้ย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 ดีที่เขาแปงช่วย ได้มาสองอันครับผม <laughs> มือปืนมือปืน นี่นี่นี่มือปืนคู่ ยิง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 เสียบตูดเสียบตูด <laughs> ยิงเสียบตูด เออเป็นการเหมือนกัดเสียบตูดเสียบตูด ยิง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 เข้าไป ว้าย นี่แน่อัปเปอร์คัต <laughs> โอเคครับชอบกดไลค์กด Subscribe นะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ครับวันนี้ก็ไปก่อนนะสวัสดีครับผม